สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับวันนี้จะมานำเสนอศาสตร์การสักนะครับเส้นลายมือเพิ่มเติมเป็นเส้นมหามงคลมหาโชค ง่ายนิดเดียวนะครับลายมือของทุกท่านเนี่ยซึ่งอยู่บนฝ่ามือของท่านล้วนแล้วแต่เป็นขอบเขตกำหนด ชีวิตของท่านนะครับเส้นชีวิต เส้นสมองเส้นหัวใจ อันนี้หลักๆแต่ถ้าไม่มีเส้นซึ่งประกอบไปด้วยโชคลาภวาสนาหรือแม้กระทั่งนะครับเส้นเกี่ยวกับผู้อุปถัมภ์ค้ำชู มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นนะครับมนุษย์หมายถึงญาติพี่น้องหรือจะเป็นใครก็ตามมาสนับสนุนไม่มีเส้นนี้ก็ต้องเพิ่มเติมเข้าไป ไม่มีเส้นประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวความรักไม่สมบูรณ์แบบ บริวารนะครับหมายถึงคนรอบข้างหรือจะคนร่วมงานอะไรก็ตามไม่ให้ความร่วมมือมีปัญหาก็จะมีเส้นเกี่ยวกับการดูแลปกครองบริวารและมีเส้นต่างๆที่จะนะครับเพิ่มเติมไปบนฝ่ามือของท่าน ถ้าท่านนะครับมีเส้นลายมือที่ดีอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ชัดเจนอาจจะมีเส้นไม่สมบูรณ์แบบ มานะครับทำการเพิ่มเติมเส้นลายมือของท่านโดยวิธีการสัก เส้นสิริมงคลแต่ละเส้นนะครับซึ่งเพิ่มเติมในการที่จะ เรียกคำว่าสักบนลายมือของท่านเนี่ย ต้องเปิดดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวก่อนนะครับ ถ้าไม่เปิด การสักจะไม่มีความหมายการเพิ่มเติมลายมือก็จะไม่มีความหมายทั้งนี้ทั้งนั้นศาสตร์นี้นะครับผมมี มานาน นับว่าเป็นหลายร้อยปี แต่การนำเสนอยังไม่ชัดเจน สำหรับวันนี้ผมตุ้ยเอ็กซเรย์เนี่ยนำเสนอไปในสื่อต่างๆมากมายหลายท่านนะครับที่ให้เกียรติมาสักมาเพิ่มเติมเส้นลายมือมหาโชคมหามงคลเนี่ย ประสบความสำเร็จไปหลายท่านนะครับโชคดีเกี่ยวกับตัวเลข โชคดีกับเรื่องงานซึ่งนะครับท่านได้ ทำแบบสำเร็จหรือมีงานที่ดีเข้ามาความรักเติมเต็มหรือว่าปัญหาต่างๆซึ่งเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิต มาปรับมาเปลี่ยนทำให้เกิดในสิ่งดีๆกับท่านนะครับอย่าช้านะครับช้าไป1วัน สิ่งดีๆก็จะช้าไป1วันช้าไป1อาทิตย์สิ่งดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามก็ช้าไปอีก1อาทิตย์เพราะฉะนั้นนะครับอย่าให้ช้าแม้แต่เวลาใดเวลาหนึ่งนะครับมาเพิ่มเติมเส้น ลายมือ ให้กับตัวของท่านท่านขาดเส้นอะไรก็มาเติมเพิ่มเติมให้เต็มนะครับ นี่คือการนำเสนอการสักลายมือ เพิ่มเติมเส้นมหาโชคมหามงคลให้กับท่าน และวันนี้ผมขออนุญาตนะครับจะมีการเสริมเติมเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย เรื่องฮวงจุ้ยนะครับจะมีมากมายไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวพันกับที่อยู่อาศัยหรือจะเป็นสถานที่อะไรต่างๆล้วนแล้วแต่มีประโยชน์กับท่านถ้าฮวงจุ้ยนั้นเป็นฮวงจุ้ยที่ดีแต่สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่านนะครับ บ้านของท่านเนี่ยถ้ามีห้องรับแขก ผมขออนุญาตนะครับฮวงจุ้ยที่ไม่ดี ถ้ามีห้องรับแขกติดกับห้องนอน จะทำให้นะครับ มีปัญหาภายในบ้านไม่ว่าการทะเลาะเบาะแว้งสามีภรรยาหรือคนในบ้าน เสียทรัพย์แบบไม่มีสาเหตุหรือจะมีสาเหตุก็ตามนะครับจะทำให้ทรัพย์นั้นเสีย จะมีการถูกนินทาว่าร้าย อาภัพอับโชค อันนี้เป็นสิ่งไม่ดี แต่มีวิธีการแก้นะครับ การแก้ง่ายๆ หลังจากที่ห้องรับแขกของท่านนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ ติดกับห้องนอน ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ย โดยการนะครับทำให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคลี่คลายหายไป ก็โดยการย้าย ห้องรับแขกของท่านหรือห้องนอนของท่านทั้งสองอย่างเลยนะครับบางบ้านเนี่ยไม่สะดวกในการย้ายห้องนอนไม่สะดวกในการย้ายห้องรับแขก เอาแบบไหนอย่างไรที่จะต้องแยกจากกันไม่ให้ติดกัน อันนี้แก้ข้อที่1แล้วนะครับข้อที่2ถ้าแก้ไม่ได้จริงๆเลยนะครับแก้ไม่ได้จริงๆเลยเพราะว่าในบ้านของท่านเนี่ยนะครับ เป็นเหตุเป็นผลก็คือว่า จำกัดในเนื้อที่ วิธีการก็คือนะครับผม ประตูห้องนอนของท่านเนี่ยเมื่อติดกับห้องรับแขก แก้ไขโดยชนิดที่ว่านะครับห้องรับแขกจะมีแขกมาที่บ้านหรือไม่มีก็ตาม จะต้องปิดประตูห้องนอนของท่านให้แน่นสนิท2วิธีการปรับฮวงจุ้ย 1. ปรับเปลี่ยน แยกย้ายห้องรับแขกนะครับให้ห่างจากห้องนอน 2. ปิดประตูของท่านให้สนิทอย่าให้นะครับเปิดให้เห็นจากห้องรับแขกไปเห็นห้องนอนของท่าน นี่คือการแก้ไขฮวงจุ้ย จากในเหตุผลที่ไม่ดีเมื่อห้องรับแขกติดกับ ห้องนอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกท่านครับกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยละกัน แล้วโอกาสต่อไปนะครับผมตุ้ยเอ็กซเรย์จะมานำเสนอสิ่งดีๆให้กับทุกท่านและอย่าลืมนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อเข้ามาจองคิวสักลายมือ 064-692-3998 064-692-3998 สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับสวัสดีครับ